สวัสดีครับผม6 โมงเช้าครับผมเดี๋ยวจะมาดูวิถีชีวิต การ เลี้ยงงัวนะครับว่าแต่ละวันเป็นมีอย่างพ่องเนาะ เพิ่นทำอย่างพ่อง เจ้าแม่ก็มาไล่เก็บขี้งัวนะไงเนาะ
ได้ เอามาแตกที่หมูหูก็เป็นมาเอาแล้วหรอ นี่ในกระสอบเขานะ
ครับ
บ้านเป็นลูกหนาว
แค่สี่ตัวนะไงเนาะ
จะลงอย่าง
ลง YouTube นะ
อ๋อ
จะทำว่าเจ้าแม่อย่างพ่องไง
อ๋อ
เก็บขี้งัวไปแตกเนาะ
แม่ก็จะที่วัวไป
ไอ้ไงเป็นพระเอกเหรอไง
อ๋อ เอา เฮ้ เฮ้ย
<laughs>
นี่มันก็สวย
จะตุ้งแหม่ไง
แม่มันกลัวแม่มันเป็นยังไง
คลิปเนี่ยไงเป็นพระเอกเหรอ
นี่ยังแบบพวกปอบมันนะ
<laughs>
ไอ้บ้าน โคประตูเนี่ย
นี่กาแฟแก
ที่โคประตูอ่ะ
อันนี้อีกกาแฟนะเนี่ย
ไอ้บ้านเนี่ย
อ๋อคนละตัวเนาะ
ไอ้บ้านนั่นใช่หมายความว่า
ใช่
นอนกัน โคประตู
เอามากองๆนี่เนาะแล้วก็ รอมันแห้ง
ของแล้วก็ไอ้
นะครับเจ้าแม่ก็ไอ้แง่จะเอามากล่องหนึ่งก่อนเก็บแล้วมารวมกันนะครับ รวมเสร็จเดี๋ยว ตะขอเนาะตะขอมาเคลียร์มันกระจายนะครับผม แดดมันแฟด จนแห้งแล้วก็เอาใส่ กระสอบไว้ครับ จะมีลูกค้ามารออเดอร์ครับพรีออเดอร์ไว้หรอ กระสอบสัก5 บาทบางคนก็มาเอาแซวกระสอบ30กระสอบนะครับ
ก็ผ่านมาในข้อที่สองตัวหรอก
แต่ว่าหาแล้วมันมีตัวไม้นี่จ้ะ
ที่เราผสม
กำลังได้ไม้มามันตะแวนี่
แต่ว่าที่ ตอนที่มา ก็ความมาผสมนะ
ครับ
นี่ชีวิตหรอกมั้งหรอก นี่วัวนี่วัว
ไม่ซื้อรถเข็นมากันแบบนี้ไง เหมือนที่ผมมาแต่งที่โคน่ะ อุ๊ย นี่อยู่กับงัวมาข้ามเลยเนาะ <laughs>
ใช่ว่าอย่างนี้ไปขายหางโซ่
เออเดี๋ยวอย่าตัวมันเนอะ พวกกันเหมือนไงปกตินะเดี๋ยวตัวปะ
ถ้าเปิดหางโซ่แบบ วันสัก11 โมง
ครับ
ออกมาโซ่ไปขายแต่แบบนี้กินยากหางโซ่
หมูนี่มีออเดอร์หมดน้อยไงเนาะ ที่งัวเนี่ย มีลูกค้าออเดอร์หมดแล้วไง แล้วเขาปล่อยอ่ะ นี่อย่างวะแน่อย่าง
เฮ้ย ไปเลยไป
ยังไงไปแลมที่ไหนก็
เงาอ่ะ
หนองยาวเนาะ
เฮ้ย
เดี๋ยวสัก11 โมงเดี๋ยวไป
กูตีอ่ะ
คุณตีไง ที่อันโต้งไอ้เคนมันเนาะ
เออตามห้องน่ะตอนนั้นมันมีเป็นเหนียวก็ลงมาต้อยฮะด้วย ตามเขาห้องน่ะ
สมัยนี้ขี่รถถีบขี่รถเครื่องตัวเองเนาะครับผม เมื่อก่อนนี่จะเต้นเตียวตัวเองเนาะ สบายแบบหน่อย
อ่านออกมาถึงปูน
เข้าอันน่ะกับข้างตรงข้ามสวน่ะ
แล้วมาเพมาไม่ใช่ตังเพ
ครับ
แล้วหูอีกได้มันมวนเพ
ก็หันรถไงไปเลยมันจะหูมึงหัวไง
อ๋อ
รถเครื่องเข้ามาได้มีคันเดียวได้รถเครื่องเนี่ย
รถแข่งไปแม่เพเนาะ
อืม
ไปปุ่นเนาะ
ครับก็เลยจะเข้าแต่งเกษตรนั่นแหละเขาลอกหมด
บอก มาเพเนาะ
แม่นแม่น
มาหัน ปูนก็มีงัวมีควายนะ
ก็หันมันมีควายบัเจ้าของไงแน่นอน มันปนกันเหรอ
ว่าเราเดี๋ยวไปล้อมหัว
เขาล้อมหัวอย่า
เขา
ตีเขานะแก
ซื้อ นี่นกอันไอโจนะ
โจไหน
ไอโจพ่น พ่ออุ่นไม่หนู
อ๋อ
ซื้ออันแล้วก็ล้อมกัน ซื้อของพี่น้องนะกันของพี่สุกนะกัน ไม่สุกที่อยู่หันที่จ่ายหันแล้วเนี่ย
อ๋อไม่สุกปิงโกเนี่ย
ซื้อกาแฟมาไม่ได้กินสักคำ
ซื้อเอสเปรสโซ่แก้ว40น่ะ
โอ้ไม่ได้
อ๋อมีงัวเจ้าอื่นด้วยกะ หมูห้ามได้กะ
เพราะนี่เจ้า
อ๋อ
นี่นะ ง่ายนะปวด เนี่ยเจ้าปวด
อ๋อ
ก็ถ่ายนะด้วยปลาแถบข้างนอกเนาะ
<laughs> ปล่อยมันกินไปเรื่อยนะครับ พวก 4-5 โมงว่าเอาพริก ถ้าอย่ามาเกี่ยวแย่กูอ่านนี่ก็บ่ไหว งัวมันหนัก แล้ว4 ตัว ต้องเลี้ยงแบบนี้ครับผมถ้างัวนักๆนะ ฝั่งปูนนี่เอาปลาบาได้แต่ เปิดลงแก้เข้าแล้วครับ จะมีปัญหากันปะ ปล่อยมันกินแล้วนะครับ มาได้ครับ พอแน่กะ โอ้โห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  โอ้มีหนองด้วยเว้ย หนองยังวะ แห้งแกกๆกันอ่ะ มีน้ำเฮ้ย พอแน่มึงหมวกก่อน รอล้ามหน่อยครับแบบงัวพอ เฮ้ย โถโคเพียงงัวบ่ <laughs> ตะ โคเพียงงัวบ่นี่แก ก็แม่แง่ยูบเลย
โยกไปอย่าง แต่ว่ามันจะมาไม่ได้ก็แบบมา
<laughs>
เขาต้องเปิดเพลง
ผมไปโตไอ้บ่รอดแต่แกที่อันแปลกประตูเกษตรบ่
เฮ้ย ไม่มีอย่างนี้ก็จะมาถ่ายเขามึง
มันเย็นมาได้แกเลยนานมานะแก
มันแบบใจมันสะดุ้งอันนี้จ้ะ
ฮะ
สะดุ้งแหมสะดุ้งอย่างก็ปล่อยให้มันนี่
อ๋อ
ว่าด้วยจะไม่ยอมมา5 โมงก็โลดคนงานกันนัก เขาผ่านก็มาโลดสะโลดไปมั้งล่ะ
ก็กินอิ่มมันเนาะ
ตอนมันกินอิ่มนะกะ แต่ว่าเมื่อตอนเอาไปเลี้ยงนี่ นี่แบบเจอเลย
<laughs>
ตอนที่เป็นมาผสมเทียมนะก็เป็นผสมแล้วพอดีเขามาถ่ายรูป
แต่ว่าแม่หันกะ รถแต่งงัวมานะ
นั่นไม่หรอแต่ว่า
เนี่ยสวนเนี่ย
อ๋อ เพราะหันอยู่ก็แต่ว่าเข้ามาเนาะ
หันกะ ตึงมาแม่เรื่อยๆพระเจ้าหันแม่หลายรอบแล้ว
ซึ่งแม่เดี๋ยวมันถึงได้มาซอยมันจะหมดเลย
<laughs>
แปลงให้ใช่ซอซื้อซอยสักตัวสมมติ มันสตางค์
เอามาหื่นตัวเท่าไหร่ไง
เดือน 600กว่า
แล้วอย่าเปิ้นเอาจนตีดอ่ะ
บัตรติด รอบถ้าภายในเดือนนะ ถ้าภายในเดือนป่ายบัตรติดคือการน้ำมัน200
แล้วจะหู้อย่าตีบติด
ถ้ามันบัตรติดมันจะยีทับแห่งความหรอมันจะขึ้นกรอบ ป่านนี้หรอ
เอาเปิ้นอย่าแม่รอบสองไง
เขาก็ต้องโทรเขาเปิ้นมากัน โทรแจ้งการน้ำมันเพิ่ม200ถ้า2
อ๋อ
เดือนมาติดเริ่มใหม่เริ่มต้นใหม่
มันจะตอนหื่นแต่แรกนะยายหูว่ามันตีบติด
มันต้องนับไปแหมอะถ้ามันหื่นแล้วมันแบบแจเลยเงียบไปเลยว่ามันติด
อ๋อ
ถ้ามันปิกแจมันปิกกรอบกันปิกนี้แหมปิกซาแหม
อ๋อ
เขาอยู่กันมาเขาต้องหูหรอ
ตัวอย่าหูเนาะ
ถ้าได้เดือนเขาก็นับไปถ้ามันพ้น2 เดือน3 เดือนไปแล้วแบบเฮ้ยลูกมันกินนมเลย เงียบปิ้งไปเลยประมาณเดือนปลาย2 เดือนนะคิดแตกอะ
อ๋อ
แต่บอกเขาซ้ำเสียเวลาเสียเงินตัว เขารอบเดียวผ่านเลยมั้งก็
แต่รอบสองนี่เสียงแก่น้ำมันเปิดเนี่ย
200ถ้าว่า ถ้า2 เดือนไปก็เริ่มต้นใหม่เป็นห้อเสี่ยง600
อ๋อ
เสียเวลาเนี่ยก็เขาได้ป้อพันคนเดียวเขาอย่างแล้วนะมันก็ อย่างเตี้ยดำนั้นมาอยู่มันก็
อืม
ผู้ดำเนี่ยสบายละมันก็
ก็นึกว่าเอาจนตีดนี่
600นี่2 เดือนนะรับประกัน2 เดือนไปได้นะ
อ๋อ
ถ้า2 เดือนแบบนี้ก็เริ่มใหม่เริ่มต้นใหม่
2 เดือนเดือนที่สองเสียงแก่น้ำมันให้อยู่
ถ้ามาก็เป็นว่าเสี่ยงการน้ำมันอ่ะว่าถ้าพับปุ๊บขึ้นปุ๊บนี่เนาะ บัติโทรมาเสี่ยง200เสี่ยง200เป็น800ละ
อ๋อ
800ถ้า2 เดือนถ้าบัติเริ่มใหม่ เป็น600 1,400 1,200ขึ้นไปจีเขาตายกัน
อืม
สร้างที่ไหนมาโทษแหนมวะ
<laughs> อ๋อเป็นอย่างอ่านวะ
แต่งวงมันงามยอมรับมัน
อืมมันพันมาแงมเนาะ
พานมันเต็มร้อยดิ เอาไปเสาะพอยี่สักได้อีกก็บ่ต้องเอางามต้องมาเหรียญโม่แฮมดีกว่าแล้ว
ส่วนแม่มันก็ตีดแกไง
ส่วนมากมัน
เคยมีแบบที่มัน2 เดือนแล้วบัตีดอ่ะ
เนี่ยกำลังเริ่ม2ตัวนะได้ซ้ำใหม่2แม่หมู่นั้นให้ผ่านละ แต่ที่แม่นั้นให้จะผ่านละ
อ๋อ
แม่นี้ให้ผ่านละ แต่แม่นี้ยังไม่ได้ทับแต่สี่ตัวไม่ได้ทับเสีย
อืม
แม่หมู่นี้ให้ผ่านแล้วมันอยู่ที่คือกี่นมกับที่เขาลูกกันนั้นไม่ดำกันแน่ไม่มุกแน่เขาน่ะที่ได้ซ้ำ
อืม
หมู่นี้เป็นให้ผ่านละ มาเนี่ยสองมันยากนะงัวงามน้อยมันเป็นยาก บดีป้อพันที่บดีที่ไปเลยนี่ ทำบอกเขาได้เถอะ
อ๋อแบบถ้าบอกก็ได้เหยียดเสือกตีนเนาะ
โอ้ย จะมันติดเลยอย่างแม่นั่นน่ะ
<laughs>
ที่เขาบอกเขาได้นี่ ติดผ่านโบยมันเป็นแน่นอน ที่พ่อพันที่แปลงๆที่ง่ายๆหน่อย
อืม
คนต่างลูกมันได้ก็ว่าแต่ซื้อคนเดียวอยู่แต่ก็ ซื้อแก่ม่วงห้าบดีมาปล่อยนี่ ตายกันยังมาผสมงัวแม่10กว่าแม่นี่เขาเสียเงินเป็นหมื่น ที่ไหนมาเสี่ยงมันเดี๋ยวเขาซื้อพ่อพันคนเดียวเห็นไหมดิ เขาก็ ตามภาพประมาณข้ามเลย
แล้วงัวต่อแขนเนี่ยไงแขนยะเอาตัวมาแงมหรือว่าตัวปูหรือว่าตัวแม่
ผมว่ารุ่นนี้เนาะ
ครับ
จะขายเขาต้องไปพอราคากาดงัว
อ๋อขายดูเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนี่ย
หรือว่ารุ่นนี้หรือว่าจะขายก็พอราคาการงัวว่าประมาณนี้ตัวจะได้ได้ก็ บวกลบคูณหารเฮากำเลย
อ๋อ
มาก็ เขาจะว่าอย่างจะขายแล้วบอกการเปิดเราเฮาไปพอเทียบพอราคาในกาด ถ้าเป็นขายกันได้เป็นซื้อกันได้อะมัน
อืม
ก็มาห้องเฮาอย่าง ได้ง่ายอย่าได้ก็ ซื้อได้ก็อย่าเขาน้อยอย่ามาดีกับ
มันบอกเกี่ยวกับแงมมันแงมเนี่ย
เกี่ยวกัน
เกี่ยวป่ะ
ถ้าพ่อพันแดงนั้น ถ้ามุกอี้นี่ไปได้ตัว20,000แล้วหรอ
มันดูอย่างแงมมันแงมพี่
มันเป็นพันแดงมัน ว่าอธิบายยากแต่ผมไปอยู่
<laughs>
ต้องศึกษา ถ้างัวอย่างงัวเมียงัวพื้นเมืองกับราคาอย่างหมายความว่างัวโอ้อ้อยนั่นซื้อตัวฮะตัวหมื่นปลายไปได้
อืม
อันนี้ยังมาซื้อตัว100,000อ่ะตัวน้อยเลยยังมาแปลงเนี่ยมัน พันกันอ่ะมันก็ พันมันเต็มร้อยกับงัวเมืองกับไปทำราคาหรอ อย่างงัวหมูเนี่ยมันราคา หมื่นปลายหรองัวน้อย
ถ้าตัวมันมองน้อยๆนี่ตะดันอ่ะ
หมื่นปลายแล้วกะ
อ๋อ18,000แล้วกัน
อันนี้นะ
ครับ
หมื่นเอ็ด12,000ได้อยู่
อืม
จะรอให้มัน หมด
ถ้าราคามันลงศูนย์นี่ได้พี่สมมติตัวหมื่นเนี่ยถ้ามันลงมันลงกันได้
ลงประมาณตัว3 ปอนด์นะ
แสนปอนด์เลยกะ โอ้ ลงหนักเหมือนกันได้ แล้วถ้ามาขึ้นเหรอ
คือหมดเกินถ้าขึ้นกับ3 ปอนด์นะ
อ๋อ ลงแสนขึ้นแสนไปเนาะส่วนมากราคาตลาดนะ
ราคาจะมานีฮะ3 ปอนด์4 ปอนด์5 ปอนด์ประมาณนี้ เก่งจริงๆถูกแล้วปอเขาก็บอกขายแป้งแล้วปอยไปก็บ่ซื้อมันก็
อืม <laughs> อ่า
มันต้องหลอยฮะก่อน มาขายแป้งแล้วปอยพวกกาก็บ่ซื้อบ่ได้เป็นบ่ได้กับหอยพี่ซื้ออย่างมันก็
<laughs>
ถูกแล้วปอยเขาก็โอ้กินข้าวงานแล้วก็ปอยเขาก็ อ๋ออย่างมันก็มาเข้าทาง
อืมมันก็แท้กะ <laughs>
เขาการงัวเขาต้องหลอยหาก่อนหน่อย
เกื่องกลางเนาะป้ากลางครึ่งทางเนาะ
มันต้องอย่างนั้นนะ นี่อย่างกระแจ้งมันต้องเฮียนหูคนเดียว มันก็ ประสบการณ์มันสอนคนเดียว จะหูเลยเอาเป็นว่าโมตายกะ
<laughs>
มันก็อย่างเขาไปแยกการเขาเป็นว่าโมเขาก็อีคนเดียวอ่ะมันก็
อืมเราก็ต้องหูโตหูส่วนหนึ่งนะไง
มันต้องประสบการณ์มันต้องสอนไปในตัวคนเดียวมันอย่างกระจ้าง
ครับ
อยู่อย่างกระจ้างมันต้องสอน อย่างงัวอ่ะ มันเป็น วิตามินทางซีดอย่างได้ก็อ่ะเอาหูเขาเป็นประสบการณ์ไม่สอนคนเดียวเรื่องหูหมดเลยเดียว ไม่ได้จ้างคนมาละ
เมื่อก่อนนี่แจ้งเปิ้นฉีดยาเนาะ
จ้างเขาขัวเขาบกล้ามือเขานะ
<laughs>
มันก็
มันได้ลองเตือนหนึ่งก็จะเกยมาเนาะ
โอ้มัน เอาอย่างเขาอยู่กับมันในวันเขาลากสีดก็ได้ยังง่วงเป็นเจ้าปล่อยถ้าเขาเกณฑ์ เจี๊ยกมันหันเข็มมันแตงมันเจ็บก็เดียวมันดึงมัน เจ็บมือเขาหมดละมันเจ็บแล้วแตงยาฉีดยามันก็เขาต้องลากเวลามันนอนเขาก็หลอนเอา
อืม
ข้างมันเลย
อ๋อ
หลอนเอาหลอนเอา หลอนฉีดเอา การถ้าเขาดึงเจี๊ยกเข้าเนี่ยมันดิ้นยุ่งดิ้นอย่าง
<laughs>
ได้มือห้อยแหลมหมดวันนั้นขนาด เอาทับนะมือ
โอ้โดนอย่างนั้น
มันโดน
งัวจักนะกะ
มันดึงไงกันดึงมาเพแล้ว ต้องเอาเข้าไปงัวผูเข้าไปหน่อยก่อนแต่ว่าแม่เป็นส่วนนั้นจะขึ้นมาเข้าไปให้มันใกล้หน่อย
อืม
มาดึงหารถเป็นงัวแม่มันกงงัวผูอิด แล้วมันปลาไม่เอ้ยเนี่ย
มันนี่หมาแม่ไม่เอ่ย
โอ้โหกะ แต่เจ้าเปียมมันปกติมั้งล่ะ
มันมืดตัวไหนเจ้าอ่ะ
นั่นเลย เอาไว้แต่มันก็ดี
โอเค
มันสมบูรณ์แท้
กลับบ้านเก็บข้าวได้ <laughs>